สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับคลิปนะคะของชาวธาตุไฟนะ ได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปต่อจากนี้นะคะ แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ว่าหน้ามือเป็นหลังมือนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มาดูกันเลย มีไพ่สามถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ Curandera of Water นะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่าชาวธาตุไฟนะ คุณน่าจะกำลังนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ อาจจะมีใครที่มีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ รวมถึงในเรื่องราวของการงานต่างๆด้วยเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ คุณมีแผน มีแผนในอนาคตว่าอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จเนาะ มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ หลายคนในช่วงนี้ก็อาจจะได้ออกงานสังคม มีการพบปะเพื่อนฝูงไปงานเลี้ยงสังสรรค์มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนนะก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นเรา สองสาม คนแบบนี้ก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าพลังงานค่อนข้างจะเป็นในด้านบวกมากกว่านะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟบ้างคะ มาดูกันเลยนะ มนขออนุญาตใช้เป็นสำรับนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ มาดูกันเลยค่ะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ เก้าเหรียญ Knight of Wands นะคะ แล้วก็สิบถ้วยนะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คุณมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่าง ที่พอจะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับเรื่องราวสถานการณ์อะไรต่างๆ ซึ่งเรามองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ ในเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ คือเป็นคนที่สามารถที่จะหาความสุขหรือมีความสุขนะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นน่ะ คุณ คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ โดยที่ไม่ได้ต้องการพึ่งพาหรือพึ่งพิงจากคนรักนะคะ หรือว่าจากใครที่จะเข้ามาเนาะ คือเริ่มมีความสุขจากตัวเองก่อนจากภายในของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นสุขที่คุณรู้สึกว่ามันยั่งยืนกว่านะคะ มีไพ่อัศวินถือไม้เท้าด้วย ซึ่งแนวโน้มเนี่ยเรามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีความขยันนะ มุ่งมั่นนะ เหมือนกำลังที่จะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่นอย่างมากๆเลยนะคะ ในการที่จะทำมันให้ประสบความสำเร็จ เพราะมันก็มีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่เรามองเห็นความมั่นใจ เห็น passion ที่คุณมีนะคะ ซึ่งแนวโน้มมันดีแน่นอน ทำให้อนาคตคุณมีแนวโน้มของความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องการงานนะ ทีนี้เนี่ยมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ ต้องบอกว่ามันมีพลังงานของการเป็นครอบครัวนะคะ ความสุขสมหวังนะ ใครที่วาดหวังนะ อยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะเรียกว่าลงเอย หรือว่ามีพลังงานดีๆ รู้สึกฟีลลิ่งถึงความอบอุ่นนะคะ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันดี มีคนรอบข้างรายล้อม มีความสุข มีเรามีคนรอบข้างที่ดีๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าคุณจะได้รับความรู้สึกนั้นๆนะคะ ในเร็วๆนี้นี่แหละ มันเป็นอะไรที่เป็นพลังงานดีๆมากๆเลยนะคะ สำหรับสี่ใบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันต่อเลยนะคะ มาดูซิการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟอีกคะ มีไพ่สี่ดาบขึ้นมานะคะ ไพ่สองเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้าค่ะ มนมองว่านะคะสำหรับ อ่า ชาวธาตุไฟนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีช่วงเวลาที่ได้พักเบรกอยู่กับตัวเอง เยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองนะคะ มีสองเหรียญขึ้นมา เหมือนคุณกำลังปรับสมดุล balance ในเรื่องราวของความรัก ในเรื่องราวของชีวิตส่วนตัว การทำงาน ไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ ให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัวและพอดีนะคะ หนึ่งดาบขึ้นมา เหมือนกับคุณมีอะไรที่จะต้องจัดการแก้ไขนะคะ ให้มันเสร็จสิ้นนะ แล้วมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่หนักหน่วง แล้วก็เรารู้สึกว่าคุณมีความพยายามอย่างมากเลย แล้วก็มันเป็นความพยายามที่คุณจะประสบความสำเร็จนะ โอเค ขอดูแนวโน้ม outcome การเปลี่ยนแปลงให้กับชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ สามถ้วยขึ้นมาค่ะ พลังงานของการ congratulation ก็มานะคะ ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ การตัดจบกับปัญหาอะไรบางอย่าง และสี่เหรียญก็มานะคะ คุณจะมีความรอบคอบนะ ในการพิจารณาสิ่งต่างๆ ที่คุณเจอในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้รีบร้อนหรือด่วนในการตัดสินใจอีกแล้วนะ มันเป็นอะไรที่เรียกว่าน่ายินดีกับคุณมากๆนะคะ แนวโน้มเนี่ยเรามองว่าคุณจะได้จบกับปัญหาต่างๆ มีความมั่นคง แล้วก็มีพลังงานของการได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างด้วยนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวเมษสิงห์ธนูกันนะ ใช้เป็นสำรับนี้นะคะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ มีไพ่สามไม้เท้ามาจ้า ยังไงคะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ Page of Air แล้วก็ Justice นะคะ คำแนะนำจากไพ่นะออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องใช้เหตุผลนะ แล้วก็มีความแฟร์นะคะ ทั้งสำหรับตัวคุณเองแล้วก็คนอื่นนะ ทำอะไรที่เป็นความถูกต้อง มันจะเป็นตัวช่วยให้คุณในระยะยาวอย่างแน่นอนนะคะ สถานการณ์บางอย่างที่มันรู้สึกไม่เป็นใจนะคะ อยากให้ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ตั้งเป้าหมาย มีมุมมอง ทัศนคติ หรือว่าวิสัยทัศน์อะไรต่างๆที่มันกว้างไกลนะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะมีอนาคตที่สวยงามขึ้นได้นะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะ มนรู้สึกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวธาตุไฟอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ